สวัสดีครับกลับมาพบกับร้านหนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทอร์รถไว้มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรอบคันเจ้า Ninja สี่ร้อย นะครับตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวจะพาดูของแต่งรอบๆคันกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับมีการเบรกการคลัตช์แต่งนะครับ ไล่มานะครับจะเป็นชิวหน้านะครับเป็นสีดำนะครับของ Massimo นะครับ รถคันนี้จะได้สติกเกอร์แต่งมานะครับรอบคันเลยนะครับ มีท่อนะครับทรงอาคาโบวิกนะครับเดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีท้ายพับแต่งนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับคันนี้ ให้ดูรอบๆคันกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน เก้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลนะครับรับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ รถคันนี้นะครับทางร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะครับสามารถดูได้ในเพจ Facebook ร้านหนึ่งหกแปด bike เลยนะครับ รหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัส ศูนย์เจ็ด นะครับออกรถกับทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้านหนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ